เทคนิคสุดท้ายนะครับที่คุณจิ้นจะมาให้ดูสำหรับกลยุทธ์การล่อซ้ายจู่โจมขวานะครับ ซึ่งที่เราเรียนไปแล้วนะครับ เราสังเกตเห็นนะครับว่าเราจะเดินโจมตีกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะได้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับรูปนี้จะเป็นรูปค่อนข้างที่จะยากนะครับ สำหรับรูปนี้นะครับ เวลาเราจะเดินเนี่ยเราต้องคิดจนจบรูปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะคิดจนจบรูปได้บางครั้งเนี่ยมันหมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องเดินหมากเนี่ยอย่างน้อยตั้งแต่10หมากขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีพลังในการอ่านหมากค่อนข้างสูง สิ่งที่เราช่วยได้นะครับก็คือการทำโจทย์แล้วก็ การเล่นบ่อยๆนะครับ มีอยู่2วิธีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันนะ รูปร่างตรงนี้เนี่ยดำจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ยังไงดี ตอนนี้ดำโดนแบ่งเป็น2กลุ่มเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือกลุ่มด้านซ้ายกับกลุ่มด้านขวานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดำต้องหาวิธีการที่จะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้นะครับ มาลองดูกันนะครับ ไล่จบรูปนะ อัตตาลีครับ ขาวเดินออกมา อัตตาลีอีกทีหนึ่ง ขาวก็ต้องเดินต่อมานะครับ เราไม่ให้เขาเชื่อมอยู่แล้ว เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องอัตตาลีที่นี่นะครับ พอเขาเชื่อมเสร็จปุ๊บ ดำก็ปิดครับ พอปิดมาเนี่ยจะเกิด จุดที่ขาวจะเล่นได้อยู่แค่2จุดก็คือจุด A กับจุด B นะครับ เรามาดูกันทีละจุดนะ ถ้าเกิดเขาเดินที่จุด A ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเขาเดินที่จุด A ก่อนเนี่ย โดยการเดินปากเสือแบบนี้นะครับดำก็ต่อออกนะครับ ขาวเดินเพิ่มลมดำ กดหัวนะครับ ปิดเรียบร้อย เขาเบียดออกมา ตรงนี้ไม่ต้องไปฝืนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะโดนอัตริอัตริแล้วก็เดี๋ยวออกมาทางด้านนี้แทนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องต่อออก ตรงนี้โดน ขู่ตัดใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้เชื่อม รักษาแผลแบบปากเสือครับ แต่ว่าดำนับลมหายใจได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ อย่าพลาดนะครับ ตรงนี้หลายๆคนมักจะมองตรงนี้เป็นกลุ่มเดียวกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคนละกลุ่มกันนะครับ ให้มองตรงนี้นะ ก็ยังไม่ได้เชื่อมกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจิ้มมาเลย ตอนนี้เนี่ยกลุ่ม 6 เม็ดตรงนี้นะครับ มีอยู่แค่2ลมเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเดินตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ก็โดนจับกินเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มหมากจะเชื่อมกัน คราวนี้คุณจิ้นลองเล่นให้จบรูปดูนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดในกรณีที่ เขาเชื่อมแบบนี้ เชื่อมแบบนี้แล้วกันนะครับ เราก็อัตริ เขาเชื่อมเราก็โยนเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเขากินมานะครับ เราก็เชื่อมที่นี่เราก็กินได้หมดเลยเห็นไหมครับ ถ้าเราเดินที่นี่แล้วเขาเชื่อมตรงนี้ล่ะเราจะทำยังไงครับ ก็ อัตริไปเลย เพราะว่าเมื่อกี้เรานับแล้วใช่ไหมครับว่า6เม็ดตรงนี้มันมีอยู่แค่2ลม พอเราอัตริตรงนี้เขาก็เหลืออยู่แค่ลมหนึ่ง พอเขาเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็ปิดครับ รูปนี้มีอยู่แค่2ลมตายเรียบร้อยแล้วนะ เดินออกมาก็ไม่ได้เพิ่มลมอะไรนะครับ ตัวนี้คือการคิดจนจบรูปนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันมี2จุดที่ขาวสามารถเดินได้ใช่ไหมครับ เราพิสูจน์จุด A ไปแล้ว ลองมาดูจุด B นะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ ขาวเดินที่จุด B ล่ะ เราจะทำยังไง เราก็กดหัวนะครับ ปิดไม่ให้เขาเพิ่มลม เขาเดินมาที่นี่เราก็ปิดครับ อัตริ เชื่อม อัตริ ตรงนี้ห้ามต่อออกเด็ดขาดนะครับ ต่อออกนี้หลงกลเลยนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องนับลมหายใจ ชุดตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตอนนี้กลายเป็น 8 เม็ดแล้วนะครับ 8 เม็ดตอนนี้มีอยู่แค่ 2 ลมหายใจเท่านั้นเอง แล้วก็ที่ไม่ให้ต่อเม็ดตรงนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าเม็ดตรงนี้จะเป็นเม็ดที่ช่วยให้เราจับกินได้นะครับ โดยการที่เราจะอัตริตรงนี้ เมื่อเราอัตริที่นี่เนี่ย ตรงนี้ขาวไม่สามารถที่จะเชื่อมได้นะครับ ถ้าเชื่อมก็จะ short trade ตัวเองแล้วโดนกินหมดเลยนะครับ ตัวนี้คือการ เมื่อกี้เราโจมตีล่อซ้ายจู่โจมขวาจริง แต่ว่า สุดท้ายเนี่ย เราเหมาหมดเลยนะครับ กินหมดเลยทั้งเส้น เพราะฉะนั้นพลังในการอ่านหมากต้องค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ลองดูข้อต่อไปนะ รูปนี้ครับ ดำเนี่ยโดนขาวตัดหลายกลุ่มมากเลยหมากค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากนะครับ รูปตรงนี้ดำจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง ลองช่วยกันคิดนะครับ รูปนี้ก็จะเป็นรูปยากแล้วก็ ต้องเดินหมากค่อนข้างที่จะหลายหมากเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เริ่มแรกนะครับ ดำจะอาตาลิที่นี่เพราะว่าเป็นการเพิ่มลมหายใจครับ ขาวต่อออกครับ หลังจากนั้นเนี่ย ดำก็เล็งโจมตี2กลุ่มตรงนี้นะครับ โจมตี เริ่มจากโจมตี2เม็ดตรงนี้ก่อน ขู่จับกินแบบขั้นบันไดครับ ขาวเดินกดหัวครับ เพราะว่าถ้าขาวไม่กดหัวตรงนี้เนี่ย อย่าลืมนะครับ ต่อให้ชุดนี้รอดแต่ตรงนี้ตายก็ไม่ดีนะครับ เช่นสมมติเดินที่นี่ตรงนี้ก็จะโดนแบบไล่แบบขั้นบันไดกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องกดหัว พอกดหัวเสร็จปุ๊บดำ งัดขึ้นครับ คราวนี้ ขาวเนี่ยสามารถเล่นได้อยู่แค่2เม็ดเท่านั้นเองนะครับ ก็คือเดินที่ A หรือเดิน ที่ B นะครับ ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้มันเกี่ยวกับขั้นบันไดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาวอาจจะเลือกที่ A ก่อน ดำทำยังไงครับ ดำก็จะอัตริครับ ขาวเดินต่อลง ดูผลเผลอนะครับ เหมือนกับว่า 5 เม็ดตรงนี้นะครับ ตายเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ปกติเนี่ยถ้าเราอ่านรูปไม่จบส่วนมากเราก็จะ หยุดยุติการเล่นโดยการกินแบบนี้นะ แต่ว่า รูปตรงนี้ตายนะครับ ขาวก็ได้กำไรค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องอ่านให้จบรูปนะ พอเดินที่นี้เสร็จปุ๊บ ดำทำไงต่อครับ ดำก็จะอัตริครับ ขาวต่อออกดำอัตริ ขาวต่อลงมาดำอัตริต่อครับขาวต่อลงมาก็อัตริ กินอัตริอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่ด้วยขั้นบันไดครับเรียบร้อย นะครับข้อคำนึงนะครับทำไมเราต้องคิดให้จบรูปก่อนสำหรับในโจทย์นี้เนี่ย นอกจากที่เราจะบีบรูปร่างเขาเนี่ยแล้วก็ไล่จับกินเขาได้แล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเช็ค มุมตรงข้ามนะครับก็คือบริเวณด้านล่างตรงนี้นะเพื่อที่ แนวบันไดของเราเนี่ยเราจะได้กินได้นะครับ ย้อนกลับไปนะครับ รูปเมื่อกี้ใช่ไหมครับเดินอย่างนี้ปุ๊บเขากดหัวพอเดินที่นี่ เมื่อกี้เนี่ยขาวเห็นละขาวเล่นที่ A เนี่ยดำสามารถจับกินได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดำ เล่นที่ B แล้วครับจะเกิดอะไรขึ้น ขาวตัดดำนะครับที่ B ดำอาตาริ ขาวอาตาริดำกินขาวบีบนะครับ ดำเชื่อม หลังจากนั้นเนี่ย ขาวก็เดินมาเพื่อจับกิน กลุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ ดำทำยังไงครับดำก็เหมือนเดิมครับอาตาริ อาตาริต้องอ่านให้จบรูปนะครับอาตาริ อาตาริอีกทีหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆไล่เป็นขั้นบันไดไปนะครับตรงนี้ก็เป็นขั้นบันไดเรียบร้อยละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณจิ้นบอกก่อนแล้วนะครับว่า เราล่อซ้ายจู่โจมขวาแต่ว่าเราจะเหมารวบทั้งหมดเลยนะครับกินกลุ่มทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราจะทำอย่างนี้ได้เราต้องคิดให้จบรูปนะครับสำหรับในรูปนี้ เม็ดที่สำคัญเนี่ยก็คือเม็ด ดำสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็นการดักขั้นบันไดนะทำให้เราสามารถที่จะไล่ขั้นบันไดตรงนี้แล้วก็จับกินได้นะครับถ้าไม่มี เล่นไม่ได้นะครับ โอเคครับก็วันนี้ยากกันไหมครับ ถ้าไม่ยากเนี่ยลองไปฝึกดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับครั้งหน้าแล้วก็มาดูกันนะครับว่าคุณจิ้นจะมีเทคนิคอะไรมาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ